ครับผมสวัสดีครับช่างตั้มวิภาวดีออโต้ครับผมวันนี้ก็รับเข้าอีกหนึ่งคัน กับ ISUZU MU-X ก็มาเปลี่ยน ท่อออย น้ำมันเกียร์รั่วเลยมอส
ครับ
ช่างมอสกำลังถอดอยู่แข็งเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วก็ถอดอ่าง ล้างด้วยครับ อ่างน้ำมันเกียร์แล้วก็มาดูน้ำมันเกียร์ เนี่ยครับ ภาพน้ำมันเกียร์ ถือว่าดำมากเลย แล้วก็ท่อนี่ครับท่อที่ รั่ว ครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะแข็ง ก็มีรั่ว ครับก็ไล่เปลี่ยนให้ จุดที่รั่ว เข้าหม้อน้ำ นี่ไล่เปลี่ยนให้ทุกเส้นเลย มีกี่เส้นสามเหรอ มีกี่เส้นสามเหรอ มีกี่เส้นวะสามโอเค สาม เดี๋ยวเราไปถอดอ่างดูว่า ข้างในอ่างจะสกปรกไหมนะครับผม
ไม่ได้ล้างให้
นี่ ดูหนาเลยนะหนามากเลยนะเนี่ยดู
มันจะมีแม่เหล็กอยู่ใช่ไหมน้อง
ใช่ใช่แม่เหล็กดูดพวก สิ่งสกปรกพวกขี้เหล็กผ้าคัดพวกผ้าคัดพวกนี้แหละครับ
ขี้เหล็กใช่ไหม เออ เออ
เนี่ย
โอ้โห
มันจะดูดไว้เนี่ย แต่ถ้าเราไม่ล้างออก ไอ้ที่มันหล่นลงมาปุ๊บเนี่ย
เออ
มันก็จะไม่ดูดแล้วทีนี้เพราะว่ามันเต็มแล้ว มันก็จะไปเข้าไปสมองเกียร์เรา
ไปที่อ๋อคราวนี้ยุ่งเลย
ถ้าเรา ใช่เข้าไปสมองครับพวกนี้มันเต็มนะมันก็ไม่ดูดแล้วใช่ปะ
เออ เออ
เวลานั้นก็ปั่นขึ้นไปอีกก็ไปโดนสมองเราถ้าเราล้างปุ๊บมันตกลงมามันก็ยังดูดเนี่ยมันจะดูดไว้
เออ อ่า
ใช่เราก็ต้องล้างอย่างเงี้ยแหละ
โอ้โห
ทุกแสนกิโลก็ได้ล้างทีนึงเปลี่ยนกรองอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เปลี่ยนกร
เปลี่ยนกองตัวนี้ใช่ไหมกองเกียร์เออมันจะได้ทนนะ
องเกียร์ ใช่กรองเกียร์ใช่ครับ ใช้ได้ทนนะ
ครับ
ตันแล้ว
มันตันนะฮะน่ะกรองเกียร์ตันดูน้ำมัน
ตรงนี้ตันแล้ว
นะดูภาพ
ตรงนี้
ดูน้ำมัน เนี่ยกรองตันหมดแล้วเนี่ยข้างใน
ครับ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนกองด้วยมั้งน้อง
ใช่เปลี่ยนกรองด้วยครับ
ครับ
ใช่
โอเค
โอเค เดี๋ยวล้างให้
อ่า
ครับผม ครับ ก็ท่อก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับท่อน้ำมันเกียร์ท่อออย เข้าหม้อน้ำ ตอนมาก็รั่ว ท่อมันแข็งครับตัวนี้ก็เปลี่ยนให้แล้ว อีกเส้นหนึ่งก็อยู่นี่ เส้นหนึ่ง ครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเกียร์แบบถอดอ่างนะครับถอดอ่างเปลี่ยนกรองเกียร์แล้วก็ ล้างพวก แม่เหล็ก ก็เถอะดำมากเลยครับ ก็น่าจะยังไม่เคยถอดอ่างมาล้างนะครับ ก็อ่างเราก็ล้างให้เรียบร้อยแล้ว ขูดประเก็นออกขูดกาวออก ครับเนี่ยแม่เหล็ก ก็ล้างทำความสะอาดให้แล้ว นะครับ เดี๋ยวรอกองเกียร์มาก็ประกอบใส่ ครับ ก็ล้างให้สะอาดแล้วครับ รอประกอบ กับ ISUZU MU-X เรียบร้อยครับผม ท่อใส่ให้ใหม่ ครับผมอะไร MU-X มาแล้วครับผม ก็เป็นกองเกียร์ ครับผมตอนนี้ก็สภาพเดิม ในตันแล้วครับก็ดู ดำมากแล้วครับผมแล้วก็น้ำมันเกียร์ 4 ลิตร ก็อ่างล้างให้แล้ว ก็ประกอบกองเกียร์ ใส่อ่าง นี่บ่เขา ท่านดีบ่เขามา เรียบร้อยเข้า คันเข้าไปมันตึงๆมือกันนะ ตัวที่ แต่ไว้4 ลิตรพอป่ะเนาะน้ำเกียร์ เนี่ยครับ เพิ่มเติมก็มียางกันโคลงหลวม นี่แน่นละ ของเก่าติดรถ หมดสภาพแล้วครับ ขาด ครับ คัน